มาสาม สามมา สามมา เดินออกกำลังกายยามเช้ากัน นินมา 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 มาเร็วเดินมา เออเดินมา เออออกกำลังกายกัน เดินไปอย่าเกือกฝุ่นนะเดินสวยๆ เออเดินสวยๆ เดินไปอย่าเกือกฝุ่นนะเดินไป เดินไปอย่าเกือกนะ อย่า แน่ บอกว่าอย่าเกือกฝุ่น เออ สวยไหมทีเนี้ย ไหนดูซิมีเลขอะไรบ้าง โอ้ย มีเลขอะไรเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยเนาะ ได้เลขอะไรวันเนี้ย โอ้โห แมวสีหมอกของข้า น้องนินมังกร สภาพ สภาพ แล้วใครจะไปให้เข้านอนในห้องแอร์อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้ให้เข้าห้องแอร์ด้วยนะ ฝุ่นเยอะอย่างเงี้ย ไปเลย เข้าป่าไปเลย